สวัสดีครับคุณลูกค้า อ่าวันนี้เราก็มีแปลงใหม่มาเสนอนะครับ คุณลูกค้าเนื้อที่ สิบสี่ ไร่นะครับคลอง สิบเก้า ครับ บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ ขายราคาถูกครับ ขายยกแปลงครับ ที่ดินแปลงนี้ขายราคา ห้า ล้านบาทครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ตั้ง สิบสี่ ไร่นะครับ ขายเพียงแค่ ห้า ล้านบาท ถมแล้วบางส่วนนะครับ เนี่ยครับลูกค้าเหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ คุณลูกค้า สนใจสอบถามได้นะครับ ที่ดินติดถนนนะครับ คอนกรีตนะครับนี่ครับ แปลงนี้เลยครับของที่ดินคลอง สิบเก้า นะครับ บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราใกล้กับบิงซูคลอง สิบเก้า เลยครับ ห่างจากบิงซูเพียงแค่ สองร้อย เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับคุณลูกค้า